สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะ จากในข่าว Financial Times ก็รายงานนะคะว่าเยอรมนีและก็อิตาลีเนี่ยกำลังหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของการนำทองคำจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตันค่ะ ซึ่งมีมูลค่าตลาดรวมนะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลับออกจากห้องนิรภัยของธนาคารกลางสหรัฐในนิวยอร์กมายังยุโรปค่ะ ภายใน แปด สัปดาห์ โดยบอกว่าจะใช้เครื่องบินขนส่งของ นาโต้ ค่ะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดความไว้วางใจต่อห้องนิรภัยของอเมริกาที่มั่นคงมาตลอด แปดสิบ ปี เริ่มสั่นคลอน ต้นทุนการกู้ยืมของสหรัฐและก็ระบบสกุลเงินสำรองของโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร มาดูรายละเอียดกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ จากที่ปอมได้เข้าไปอ่านในรายงานของ Financial Times เนี่ยระบุออกมาว่านักการเมืองแล้วก็ยังมีกลุ่มสนับสนุนสิทธิผู้เสียภาษีในยุโรปต่างแสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ เกี่ยวกับความปลอดภัยของทองคำของตน หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐโจมตีธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยถ้อยคำรุนแรง โดยพวกเขาบอกนะคะบอกว่าการเก็บทองคำเอาไว้ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะทำให้อธิปไตยของยุโรปอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ซึ่ง นิวยอร์กเนี่ยคุณผู้ชมคงจะทราบกันดีเนาะที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตเนี่ยถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยในการเก็บทองคำของยุโรปโดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็น เมื่อภัยคุกคามจากการรุกรานของสหภาพโซเวียตต่อยุโรปตะวันตกยังคงเป็นประเด็นใหญ่ในช่วงนั้น เยอรมนีค่ะก็เลยเริ่มเก็บทองคำจำนวนมากเอาไว้ในสหรัฐค่ะตั้งแต่ช่วงเศรษฐกิจฟื้นฟูหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประมาณ หนึ่งในสาม หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัน ยังคงถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยลึก ยี่สิบสี่ เมตรของธนาคารกลางสหรัฐในนิวยอร์กค่ะ ซึ่งถ้าเกิดมาดูสถิติเยอรมนีและก็อิตาลีเนี่ยเขาถือครองทองคำสำรองมากเป็นอันดับสอง แล้วก็อันดับสามในโลก โดยมีปริมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบสอง ตัน อันนี้คือของเยอรมนี แล้วก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ตัน อันนี้เป็นของอิตาลีค่ะ ส่วนสหรัฐถือครองทองคำมากที่สุด แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตันค่ะ พอมาสู่ยุคปัจจุบันทางด้านของสหรัฐเนี่ยเขาก็ใช้เครื่องมือทางด้านเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือในการทูต ซึ่งจริงๆแล้วมันค่อนข้างรุนแรงและก็โหดไปนะคะ เพราะฉะนั้นทางด้านของเยอรมนีแล้วก็อิตาลีเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้เรามาดูการเก็บทองคำของธนาคารกลางต่างๆในโลกนี้กันบ้างนะคะ โดยข้อมูลจาก World Gold Council หรือว่าสภาทองคำโลกเนี่ยได้ระบุเอาไว้นะคะว่าพบว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารกลางที่เข้าร่วมการสำรวจเนี่ยมีแผนที่จะเพิ่มการถือทองคำภายในปีหน้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ส่วนการเคลื่อนไหวของเยอรมนีแล้วก็อิตาลีนะคะ โดยในเยอรมนีเนี่ยขบวนการเคลื่อนไหว ล่าสุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบ ก็คือผลักดันให้ธนาคารกลางเยอรมนีหรือว่า Bundesbank เนี่ยดำเนินการนำทองคำจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันกลับจากนิวยอร์กแล้วก็ปารีสระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยปฏิบัติการนี้ค่ะมีค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ด ล้านยูโร แล้วก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ภายในปี สองพันยี่สิบ ทองคำสำรองของเยอรมนีครึ่งหนึ่งเนี่ยถูกเก็บไว้ภายในประเทศ แต่ว่ายังไงก็ตามทองคำประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเยอรมนีเนี่ยยังคงถูกเก็บไว้ในสหรัฐค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกฝ่ายที่อยากจะให้เยอรมนีเนี่ยดึงทองคำกลับมานะคะ คือบางส่วนเนี่ยก็อยากจะให้เยอรมนีเนี่ยเก็บทองคำไว้ที่สหรัฐด้วย คือปล่อยให้มันอยู่ที่เดิมอะค่ะ ส่วนทางด้านอิตาลีค่ะ คุณเมโลนี่นะคะก็เคยแสดงจุดยืนในลักษณะแบบนี้เลย คืออยากจะให้ดึงทองคำเนี่ยกลับประเทศ ขณะที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านนะคะ โดยคุณเมโลนี่เนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญานะคะ บอกว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะนำทองคำกลับอิตาลี แต่ว่าหลังจากที่คุณเมโลนี่เนี่ยได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เหมือนกับว่าเรื่องนี้ก็ดูจะเงียบๆไปนะคะ ทีนี้ในรายงานของ Financial Times เนี่ยก็ระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีเมโลนี่เนี่ยแห่งกรุงโรมก็พยายามที่จะรักษาทองคำเอาไว้ให้เหมือนกับว่าเป็นการต่อรองกับวอชิงตันในช่วงของการเกิดสงครามการค้านี่แหละค่ะ คราวนี้นะคะมันก็มีการถกเถียงที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในเยอรมนีแล้วก็อิตาลีเกี่ยวกับการนำทองคำกลับประเทศมันเหมือนเป็นการจุดชนวนวิกฤตการทูตทางการเงินที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ คือทั้งสองประเทศเนี่ยเคยเลือกที่จะเก็บทองคำจำนวนมากไว้ที่ห้องนิรภัยของธนาคารกลางสหรัฐในนิวยอร์ก ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากโครงสร้างความมั่นคงที่จัดตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งจากนั้นเป็นต้นมาทางธนาคารกลางเยอรมนีหรือว่า Bundesbank ค่ะ ก็เคยทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายทองคำมาแล้วนะคะ ระหว่างปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบเจ็ด คือได้เคยเคลื่อนย้ายทองคำเนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัน จากปารีสแล้วก็นิวยอร์กมายังแฟรงก์เฟิร์ต ภายใต้โครงการนี้นะคะ การขนส่งแต่ละครั้งเนี่ยมีปริมาณระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัน และเขาก็ดำเนินการในตอนกลางคืนค่ะ ใช้เครื่องบินขนส่ง ไอ แอล เจ็ดสิบหก หรือว่า ซี สิบเจ็ด ภายใต้การรับรู้ของกองบัญชาการนาโตส่วนทองคำในปัจจุบันของทั้งเยอรมนีและก็อิตาลีนะคะ ถ้าเกิดลองมาคำนวณมูลค่ากันดูโดยอิงจากราคาทองคำที่ตลาดประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย ทองคำจากเยอรมนีที่เก็บอยู่ในนิวยอร์กอะค่ะ มีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ แสนล้านดอลลาร์ ขณะที่ทองคำสำรองทั้งหมดของอิตาลีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน จากบันทึกลับที่รั่วไหลออกมานะคะ ระบุว่าประมาณ เจ็ดร้อย ตันค่ะ จากจำนวนนั้นเนี่ยนะคะยังคงถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยของสหรัฐค่ะ มูลค่าของทองคำสำรองของอิตาลีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาทองคำสำรองของทั้งสองประเทศที่เก็บไว้ที่ธนาคารกลางสหรัฐมารวมกันค่ะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตัน คิดเป็นมูลค่าสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จากรายงานของ Financial Times นะคะ ถ้าเกิดประเมินมูลค่าที่เรียกว่า aggregate market value ซึ่งอ้างอิงจากราคาทองคำในช่วงพีคของเดือนหรือว่ารวมค่าประกันภัยและก็ต้นทุนการขนส่ง มูลค่ารวมก็จะสูงถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ ทีนี้เจ้ากระแสข่าวที่บอกว่าเยอรมนีกับอิตาลีเนี่ยจะ ถอนทองคำออกมาจากธนาคารกลางสหรัฐ อันนี้ก็เลยทำให้มีความวิตกกังวลนะคะ มีรายงานนะคะว่าธนาคารกลางเยอรมนีและก็ธนาคารกลางอิตาลีวางแผนที่จะขนส่งทองคำครั้งละ ห้าสิบถึงหกสิบ ตันต่อสัปดาห์ โดยดำเนินการในช่วงเที่ยงคืนด้วยเครื่องบินขนส่งมาตรฐานนาโต้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการขนทองคำออกมาจริงจากธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ก็มันเป็นเหมือนกับว่า ถอนเงินฝากอะค่ะ แต่อันนี้เป็นการถอนเงินฝากที่เป็นทองคำออกจากธนาคารกลางสหรัฐ ทีนี้การที่จะไปปรากฏในงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เห็นว่างบดุลงบประมาณของเขาอะค่ะลดลงประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน ขณะที่มูลค่าทองคำในฝั่งของสินทรัพย์ของงบดุลก็จะลดลงตามไปด้วย ทีนี้มันก็จะดูเหมือนว่าเป็นธุรกรรมแบบ zero sum หรือว่าเป็นแบบผลรวมศูนย์ ก็คือจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาในเชิงบัญชี ก็คือสรุปง่ายๆนะคะว่ารายการหนี้สินแล้วก็สินทรัพย์ลดลงในปริมาณใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีช่องโหว่ทางบัญชีหรือว่าผลกระทบทางงบดุลโดยตรงค่ะ ฟังดูจากตรงนี้ก็คือเหมือนกับไม่ได้ขาดทุนอะไรนะคะ แต่ว่าการที่ตลาดรับรู้ว่ามีการถอนเงินฝากออกจากบัญชีทองคำอาจจะส่งผลกระทบก็คือประเด็นแรกสัญญาณเชิงจิตวิทยาค่ะ ก็คือต่อผู้ลงทุนทั่วโลกเลยว่ามองว่า เอ๊ะ แสดงว่าธนาคารกลางบางแห่งไม่มั่นใจในความปลอดภัยของเฟดหรอ ประเด็นที่สอง เงินสภาพคล่องที่เกี่ยวข้องกับทองคำถูกถอนออก ก็คือเมื่อธนาคารกลางต่างประเทศเนี่ยถือทองคำไว้กับเฟด พวกเขาก็สามารถขอเปลี่ยนทองคำเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ในระบบ พอถอนทองออกก็อาจจะเกิดการหดตัวของสภาพคล่องสกุลดอลลาร์สหรัฐค่ะ ประเด็นที่สาม อันนี้ก็สำคัญมาก มันจะเกิดแรงกดดันในตลาดพันธบัตร เพราะว่าประเทศที่ถอนทองคำก็อาจจะขาย Treasury Bills หรือว่าพันธบัตรสหรัฐควบคู่กันไปด้วย แม้ว่าเฟดสาขานิวยอร์กเขาจะมีเครื่องมือในการจำกัด วงเงินของสัญญาซื้อคืน เพื่อที่จะรองรับแรงกระแทกดังกล่าวได้ แต่ว่าการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล หรือว่า Treasury Yields เนี่ยพุ่งขึ้นถึง สิบ จุดเบส ก็คือ ten basis points เนี่ยค่ะ ก็อาจจะจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ซึ่งมันจะส่งผลให้ดอกเบี้ยจำนอง แล้วก็ต้นทุนการกู้ยืมของภาคเอกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วย ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่ามีความเป็นไปได้ค่ะว่าการตัดสินใจของทั้งเยอรมนีและก็อิตาลีในการถอนทองคำออกจากห้องนิรภัยของเฟดเนี่ยก็น่าจะมาพร้อมกับการลดสัดส่วนการถือครองตั๋วเงินคลังระยะสั้นก็คือ Treasury Bills ซึ่งทั้งสองประเทศใช้เป็นหลักประกันคู่ขนานค่ะ และจากโครงสร้างของตลาดพอร์ตการลงทุนนี้มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการขายพอร์ตดังกล่าวอาจจะทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี เพิ่มขึ้นอีก ห้ ถึงหก จุดเบสก็คือ หก basis point นั่นเองค่ะ ทีนี้เจ้าอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ภาระดอกเบี้ยในงบประมาณของรัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยสูงขึ้น ตามการคาดการณ์ของสำนักงานงบประมาณรัฐสภาหรือว่า ซี บี โอ นะคะ โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยการจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกสองแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบสี่ ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าการโอนทองคำกลับไปยังยุโรปแม้ว่าจะไม่ก่อให้เกิดการไหลออกของเงินสดโดยตรงนะคะ แต่ว่าอาจจะกลายเป็นตัวเร่งที่ทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างถาวร โดยมันจะเป็นตัวบ่อนทำลายภาพลักษณ์ความเป็น safe haven หรือว่าแหล่งเงินที่ปลอดภัยที่เคยมีมาอย่างยาวนานของสหรัฐค่ะ เมื่อความน่าเชื่อถือสั่นคลอนต้นทุนก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้น ถ้าเกิดมองในมิติของนโยบายระหว่างประเทศค่ะ ประเด็นสำคัญในเยอรมนีก็คือเสียงแตกถึงความเชื่อมั่นของเฟดในนิวยอร์ก ส่วนฝั่งอิตาลียังเจรจาภาษีเหล็กและก็อลูมิเนียมกับรัฐบาลทรัมป์อยู่ ถ้าเกิดผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ โครงการห้องนิรภัยทองคำของทั้งสองประเทศนี้อาจจะต้องยิ่งเร่งดำเนินการมากยิ่งขึ้นค่ะ ท้ายที่สุดการเร่งขนทองคำไม่ใช่แค่การเคลื่อนย้ายทางกายภาพเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นสัญลักษณ์ของการแตกร้าวทางจิตวิทยาในโครงสร้างเงินสำรองโลก เมื่อความน่าเชื่อถือของอำนาจสูงสุดของดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน ความมั่นคงของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็จะเปลี่ยนไปสู่ระบอบการตั้งราคาที่ต้องการ เบี้ยความเสี่ยงหรือว่า risk premium ที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้จะทำให้การขาดดุลการค้าของสหรัฐซึ่งดำเนินมาอย่างยาวนานกลายเป็นเรื่องปกติค่ะที่ระดับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ และภาระดอกเบี้ยของรัฐบาลกลางจะไล่ทันงบประมาณกลาโหม เปิดประตูสู่ยุคของดอลลาร์แพงค่ะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมการลงทุนและการบริโภคทั้งในภาคเศรษฐกิจและการเงินของสหรัฐอย่างถาวร ที่น่าประหลาดใจก็คือทุกออนซ์ของทองคำที่ถูกนำออกจากห้องนิรภัย จะย้ำเตือนเราถึงความจริงทางประวัติศาสตร์ว่ามูลค่าของเงินกระดาษนั้นตั้งอยู่บนความเชื่อมั่นเป็นหลักค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอมด้วยนะคะ หรือว่าจะกด Super Thanks ด้วยก็จะยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าอยากดูแลสุขภาพ ฝากผลิตภัณฑ์ Diip ซี บี ดี ไว้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ปอมชาลิดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ